ปลาหมอ หรือทางเหนือเขาเรียกปลาสะเด็ดนะครับ ถ้าอยู่ในนา อยู่ตามลำเหมือง อยู่ตามน้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย ก็จะเป็นอาหารเลิศรส นี่ เอามาย่างหรือว่ามาจี่กินกับผักดอง ผักส้มนี่ หรือว่าเอามาทอดนี่ ถือว่าเป็นอาหารสุดยอดเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นอยู่ในบ่อกุ้งนะครับ ก็เลยถือว่ามันเป็นศัตรูของกุ้ง การทำนากุ้ง การทำกุ้งก้ามกรามของฉัตรชัยฟาร์ม ก็เลยกลายเป็นอาหารของคนซะ <laughs> ปลาหมอหรือว่าปลาสะเด็ด แอนแอน และนี่ก็คือ ปลาสะเด็ดจี่ <laughs> เสด็จแล้วเสด็จมาไม่ต้องต้อนรับ เพราะว่ามันเป็นปลาสะเด็ดจี่ <laughs> เราจับมาจี่ซะเลยนะฮะ กินกับน้ำปลา แค่นี้ก็โอชาเหลือล้น <laughs> ปลาสะเด็ดจี่นะเจ้า แล้วเราก็ได้ป๋าสะเด็ดจี่ หอมๆ ยั่วๆ นี่ไม่ต้องกินอะไรกับมากมาย กินกับน้ำปลาแท้ อร่อยเลย <laughs> จะช้าทำไม มา ฮากเลือด <laughs> ป๋าสะเด็ดจี่นะเจ้า ร้อนๆ หอมๆ ไม่ต้องเอาเปลือกออกเลย กินแบบนี้ อื้อหือ ลำ ป๋าสะเด็ดจี่ หรือว่าปลาหมอจี่ กินกับน้ำปลา แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ดูเนื้อ อื้อหือ ขาวเลย จิ้ม อื้อหือ หวาน กินง่ายอยู่ง่าย ทำเองกินเองนักเลงพอ ทีE-FARM LAMPHUN ปลาหมอปิ้ง หรือป๋าสะเด็ดจี่ <laughs> มา ฮากเลือด หอม บรรยากาศเก่าๆ ตอนเด็ก พ่อจี่ให้มาเลย